แม่สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คนนี้อยู่ในรายการแค่อยากเล่า HI SAY by M กับแอด M กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้แอดก็จะมาพูดกันเรื่องไข่ไข่ไก่ไก่กันเนาะ เมื่อพูดถึงไข่แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็คงจะนึกถึง วัตถุสีน้ำตาลอ่อนๆ ลักษณะกลมๆรีๆนะ ข้างในเราก็จะทำอาหารได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นไข่ที่เขาจะเอามาทำเป็นไข่ปิ้ง ไข่ต้ม ไข่ย่าง ไข่ทอด ไข่ต่างๆ นานาเนาะเพื่อนๆ และเพื่อนๆรู้หรือไม่ล่ะครับว่า ไข่กับไก่เนี่ย อะไรเกิดก่อนกัน มา วันนี้แอดจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับ ไข่กับไก่ข้อพิสูจน์ของนักวิทยาศาสตร์ที่ไม่มีสอนกันในห้องเรียนกันแบบนี้ ก็ พร้อมกันแล้วเชิญรับชมรับฟังกันเลยครับ คำตอบที่ถกเถียงกันมานานมากเป็นปัญหาโลกแตกเลยทีเดียวก็ว่าได้ ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกัน แม้ ทำมาจนแอดมึนซะแล้วแอดก็เลยต้องหยิบยกหัวข้อนี้ขึ้นมาเพื่อจะหาความรู้มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังกันว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน แล้วเพื่อนๆคิดว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน อย่าลืมคอมเมนต์ให้แอดฟังกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ คำตอบของไก่ เกิดก่อนครับ โดยมีทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชฟเฟส และวอร์วิกในประเทศอังกฤษได้ค้นพบโปรตีน ซึ่งจำเป็น ในการเริ่มต้นการเร่งกระบวนการผลึกของเปลือกไข่ให้มันแข็ง ทำให้ไก่สามารถได้ออกไข่ได้ ภายในเวลา 24 ชั่วโมง เป็นเหตุผลว่าทำไมแม่ไก่ถึงสามารถออกไข่ฟองใหญ่ๆ ให้เรากินได้ทุกวัน ซึ่งในไก่เนี่ยจะมีโปรตีนที่มีอยู่ในเฉพาะรังไข่ของแม่ไก่เท่านั้น จึงสรุปได้ว่าไก่เกิดก่อนไข่ เพราะไก่ ต้องมีโปรตีน ใน เขาเรียกอะไรนะมดลูกของไก่นะเพื่อนๆ เพื่อที่จะสร้างไข่ขึ้นมา เพราะถ้าไม่มีไก่ก็จะไม่มีไข่ และเพื่อนๆก็ยังงงอีกใช่ไหมครับว่าก็เราไปต่อกันเลยดีกว่า สำหรับคนที่ยังสงสัยว่าทำไมไก่ตัวแรกของโลกเกิดมาจากไหนล่ะ ในเมื่อไก่เกิดก่อนใช่ไหม อธิบายง่ายๆก็คือ ไดโนเสาร์ที่เป็นบรรพบุรุษของไก่เนี่ย ใช้เวลาหลายหลายล้านปี วิวัฒนาการกลายมาเป็นไก่มาวิวัฒนาการมาเรื่อยๆจนกลายเป็นไก่ จนถึงจุดจุดหนึ่ง ประวัติศาสตร์มันได้กลายเป็นไก่ มี DNA อย่างที่เราพบในปัจจุบัน ซึ่งยีนซึ่งถูกพัฒนามาเรื่อยๆ มีการพัฒนาจากยีนไดโนเสาร์จากรุ่นปู่รุ่นลูกรุ่นมาสู่รุ่นรุ่นต่อๆมา จนกลายมาเป็นไก่ตัวนั้น ไก่ก็จะสร้างโปรตีน ตัวนั้นขึ้น ในรังไข่ของตัวเอง และก็จะออกมาเป็นไข่ในที่สุดเพื่อห่อหุ้มไข่แดงไข่ขาวอันน้อยๆที่จะเติบโตมาเป็นลูกไก่เจี๊ยบๆน่ารักน่ารักกันนั่นแหละ แหม ประวัติของมันนี่ก็น่าช่างเหลือเชื่อเหลือเกินเนาะ ไดโนเสาร์วิวัฒนาการมาหลายร้อยล้านปีมากจนกว่าจะเป็นไก่ โหแอดนึกไม่ถึงเลยว่าแบบ หลายล้านปีจริงๆแบบจากตัวเบิ่มเทิมเหลือตัวกระจี๊ดรีด อ่ะ เมื่อพูดถึงไข่กันแล้ว แอดก็จะมา บอกเล่าเกี่ยวกับ เมนูไข่ไข่กันเนาะ ไข่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการทำไข่เนี่ยเราทำได้หลากหลายเมนูมากเลยไม่ว่าจะเป็นการเอาไข่ไปต้มไปปิ้งไปย่างไปทอดไปผัดโอ้ ไข่นี่ก็ทำได้หลายเมนูอยู่แล้วนะ แต่ในเมนูหนึ่งที่แอดชอบมากเลย ไข่เจียวกับไข่ดาว แม่ แอดพูดถึงแอดน้ำลายย้อยเลยทีเดียว กินก็จะมีความหอมโชยออกมาเวลาเราทอด กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่แม่ แอดนี่ชอบเหลือเกิน แล้วเพื่อนๆล่ะ ชอบอะไรกันบ้างเอ่ย ก็ วันนี้แอดก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องไข่ไข่ไก่ไก่เพียงเท่านี้แอดก็ไม่มีอะไรอยากเล่ามากเพราะรายละเอียดมันก็ไม่เยอะเนาะ ก็เอาเป็นว่า คลิปหน้าใครอยากให้แอดเล่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีกคอมเมนต์กันได้เยอะๆเนาะ ก็คลิปนี้แอดก็ไม่มีอะไรมากแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แอดขอตัวก่อน สำหรับใครที่มีแฟนอาร์ตเก๋ๆใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์กันได้เนาะแอดจะมาเล่าในรอบหน้าเนาะว่าเป็นเรื่องอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แอดด้วยเนาะ ก็ไปละบ๊ายบาย